เหลือๆค่ะ ตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเอาท่าอื่นบ้างดิ
พี่ดีมา ช็อตนี้แหละอย่างเท่ เอาลูกนี้เอาไปเอา อารมณ์ดีเพราะมีความ
เอาผ้าอื่นบ้างดิ
อารมณ์ดี มีความสุข บายบาย แอมใช่บัง เอาเล่นแล้ว หายจริงเนี่ย พอแล้ว ยิงอย่างเดียวพอ หน้าที่กูไม่ให้ยิงยิงอย่างเดียว
โด่งลองลองคิดว่ายึกยึกแล้วมาอีกฝั่งดิ คิดว่าจะยึกจะดังฝั่งนู้นแต่ว่า
ไม่ถึง
อย่างเงี้ย แล้วก็ฮุดไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ไม่ถึง
ก็ลองดู
ต้องหนึ่งสองนะ หนึ่งสองไม่น่าจะ
ก็ค้างตัวไว้ก่อน
พี่วิ่งเข้ามาไง แน่